สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบาย โอเน็ต ปี ห้าเก้า กันนะคะ ตัวอย่างที่เลือกมาคือข้อ ยี่สิบ นะคะ โจทย์คือ พจน์ที่ แปด ของลำดับ สี่ส่วนห้า แปดส่วนเก้า สิบหกส่วนสิบสาม สามสิบสองส่วนสิบเจ็ด หกสิบสี่ส่วนยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เท่ากับเท่าใด จนถึงพจน์ที่ แปด ที่เราเขาต้องการให้หานะคะ วิธีทำนะคะ หาพจน์ที่ แปด ของลำดับตัวเศษก่อน นั่นก็คือ เอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ r ก็คือ สอง นะคะ แทนค่าในสูตรค่ะ จะจะเป็น เอ แปด เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลังเจ็ดค่ะ เท่ากับ สี่คูณสอง ยกกำลังเจ็ด แล้วก็จะได้คำตอบ ห้าร้อยสิบสอง นะคะ ส่วนที่สอง หาพจน์ที่ แปด ของลำดับตัวส่วน ฉะนั้น เอ หนึ่ง เท่ากับ ห้า d เท่ากับ สี่ แทนสูตรนะคะ ก็จะเป็น เอ แปด เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เจ็ด ดี เท่ากับ ห้า บวก เจ็ด คูณกับ สี่ นะคะ ก็ได้คำตอบเป็น สามสิบสาม เราได้คำตอบของสองส่วนที่เราต้องการแล้วนะคะ ดังนั้นพจน์ที่ แปด ก็คือ ห้าร้อยสิบสอง ส่วน สามสิบสาม ค่ะ